สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 550 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์กับว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ใต้ช่องคลิปวิดีโอใน YouTube นั่นเองนะครับส่งนะครับไลน์กันมาได้นะครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามกันได้นะครับ ก็ในตอนที่ 550 เนี่ยก็เป็น ตอนที่เรียกว่าสามีเนี่ยเสียชีวิตนะครับแบ่งสินสมรสเป็นมรดกนะครับ ให้ภริยาอย่างไร ถ้ามีบุตรนะครับสามีเสียชีวิตแบ่งสินสมรสที่เป็นมรดกให้ภริยาอย่างไรถ้ามีบุตรด้วยกัน ทีนี้ต้องขออภัยนะครับว่าในคลิปวิดีโอตอนที่545เนี่ย ทนายวีรยุทธเนี่ยก็ได้นะครับแสดงความคิดเห็นว่าการแบ่งมรดกนะครับของภริยาและบุตรเนี่ยจะต้องแบ่งอย่างไรซึ่งคลิปวิดีโอในตอนที่545เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นนะครับซึ่งความคิดเห็นตรงนั้นเนี่ย มันไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันว่าทุกคลิปวิดีโอเนี่ยในการดูจะต้องใช้วิจารณญาณนะครับบางอย่างก็เป็นความคิดเห็นนะครับฉะนั้นถ้าคลิปวิดีโออะไรที่ทนายวีรยุทธเนี่ยเห็นว่าข้อกฎหมายมันผิดนะครับก็อาจจะต้องมีการลบออกไปนะครับซึ่งตอนที่545เนี่ย545เนี่ยก็มีการนำออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ปัญหานะครับ ในตอนที่545เนี่ยทนายพูดผิดไปในวันนี้เนี่ยทนายก็เลยจะมาพูดใหม่ว่ากรณีที่สามีเนี่ยเสียชีวิตนะครับจะต้องมีการแบ่งสินสมรสนะครับเป็นมรดกเนี่ย ให้กับภรรยาอย่างไรและถ้ามีบุตรจะต้องแบ่งอย่างไร ทีนี้ผมก็เลยนะครับถ้าเข้าเรื่องโดยตามประเด็นเลยเนี่ยผมก็มีนะครับข้อกฎหมายอยู่เรื่องหนึ่งนะครับในมาตรา 1635 วงเล็บ 1 กับมาตรา 1625 วงเล็บ 1 ของพรบกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาบอกว่าการแบ่งมรดก ในฐานะที่ว่าเป็นคู่สมรสเนี่ย จะต้องอยู่ภายใต้บังคับนะครับบทบัญญัติว่าด้วยการหย่าโดยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายนะครับ แสดงว่าการแบ่งมรดกในส่วนของคู่สมรสเนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยถ้าสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะครับง่ายๆแบบว่า ภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือ เราจะต้องมีการแบ่งนะครับในส่วนของคู่สมรสก่อนนะครับ สมมุติว่าสามีเสียชีวิตนะครับ มีสินสมรสร่วมกันกับภรรยานะครับ มาตรา 1625 วงเล็บ 1ได้บัญญัตินะครับว่า จะต้องมีการแบ่งสินสมรสก่อนแล้วถึงจะมีการแบ่งมรดกได้นะครับฟังให้ทันอีกครั้งนึงนะครับ อาจจะต้องมีการแบ่งสินสมรสก่อนนะครับแล้วถึงจะมีการแบ่งมรดกนะครับแสดงว่าสินสมรสเนี่ย จะต้องมีการแบ่งนะครับเมื่อ สามีเสียชีวิต สินสมรสนะครับคนละกึ่งหนึ่งนะครับก็ 50-50 นะครับสมมติเราตีว่าเค้กก้อนเนี้ยมรดกก้อนเนี้ยตีว่าเป็นเค้กนะครับ 100% นะครับเป็นเค้กก้อนใหญ่นะครับทุกคนก็มีสิทธิ์ทีนี้เวลาสามีเป็นเจ้าของเค้กสามีเนี่ยเสียชีวิตนะครับ ก็ต้องมีการแบ่งให้ภรรยาครึ่งหนึ่งก่อนตัดเค้กออกมาครึ่งหนึ่งนะครับตัดเค้กออกมาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วในส่วน 50% เนี่ยให้ภรรยาไปอีก 50% เนี่ยก็ไปหารนะครับกับลูกแล้วก็ภรรยายังได้อีกนะครับในส่วนเค้ก 50% นั้นแต่ได้ไม่ถึง 50% อันนี้ถ้าสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือ เราจะยกตัวอย่างแบบเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1480/2563 นะครับตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2563 เนี่ยก็ได้วิจัยเกี่ยวกับเรื่องการแบ่ง มรดกในฐานะที่เป็นภรรยาไว้อย่างน่าสนใจนะครับก็คือ กรณีที่ผู้ตายเป็นสามีกับจำเลยที่1ซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเมื่อมีที่ดิน ร่วมกันเนี่ย เมื่อสงสัยว่าที่ดินเป็นสินสมรสหรือไม่กฎหมายให้สันนิษฐานว่าเป็นสินสมรสตามประมวลกฎหมายพระราชพิธีมาตรา 1474 นะครับจำเลยที่1ซึ่งเป็นภรรยากับผู้ตายซึ่งเป็นสามีจึงเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกันจำเลยที่1ซึ่งเป็นภรรยาผู้ตายเนี่ยมีส่วนกึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อมีส่วนกึ่งหนึ่งเนี่ยตามกฎหมายนะครับในมาตรา 1625 วงเล็บ 1เนี่ยการคิดส่วนแบ่งและการปันทรัพย์มรดกระหว่างผู้ตายกับ จำเลยที่1ซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยจะต้องเป็นไปตามบทบัญญัติด้วยการหย่าโดยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายนะครับโดยต้องแบ่งที่ดินพิพาทให้นะครับผู้ตาย 50% นะครับและจำเลยที่1ซึ่งเป็นภรรยาเนี่ย 50% ตามส่วนเท่ากันตามมาตรา 1533 นะครับจำเลยที่1ที่เป็นภรรยาเนี่ยจึงมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทกึ่งหนึ่งนะครับส่วนกรรมสิทธิ์ในที่ดินอีก กึ่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นส่วนของผู้ตายซึ่งเป็นสามีย่อมเป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมคือโจทก์ทั้ง4โจทก์ที่4เนี่ยเป็นลูกของ จำเลยที่1ซึ่งเป็นแม่นะครับแล้วก็เป็นลูกของผู้ตายซึ่งเป็นสามีของจำเลยที่1นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทายาทลำดับที่1ตามมาตรา 1599 ประกอบมาตรา 1629 วงเล็บ 1จำเลยที่1นะครับคู่สมรสภรรยาเป็นทายาทโดยธรรมยังมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งเสมือนหนึ่งว่าเป็นทายาทชั้นบุตรตามมาตรา 1629 วงเล็บ 1และวรรค 2ประกอบมาตรา 1635 วงเล็บ 1ด้วยนะครับอันนี้ ถ้าใครอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1480/2563 ที่ขึ้นหน้าจอโดยละเอียดเนี่ยท่านก็จะเข้าใจว่าการแบ่งมรดกในฐานะที่เราเป็นภรรยาเนี่ยตามกฎหมายจะต้องมีการแบ่งสินสมรสก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่แบ่งผิดอะไรไม่ผิดนะครับไม่ผิดเพราะว่าการแบ่งมรดกอยู่ที่ทายาทจะตกลงกัน อันนี้ถ้าพูดว่าแบ่งกันตามกฎหมายเนี่ยภรรยาได้ไปก่อนนะครับ 50% นะครับเค้ก 100% ภรรยาได้ในส่วนของตัวเองนะครับที่เป็นสินสมรส 50% แล้วก็ภรรยาเนี่ยก็ยังกลับไปเอาในส่วนของ สามีในฐานะที่ภรรยาเป็นทายาทโดยธรรมนะครับมีสิทธิ์รับมรดกนะครับเท่ากับชั้นบุตรตามมาตรา 1635 วงเล็บ 1แสดงว่าอีก 5% 50% ถ้ามีบุตรอีก1คนนะครับภรรยาก็ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 25% เพราะภรรยาไปแย่งตรงนั้น 25% มา ของเดิมมี 50 นะครับทั้งหมดก็เป็น 75% บุตรก็ได้แค่ 25% นะครับอันนี้ก็เป็นการตัดสินตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1480/2563 นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1238/2563 2563 นะครับก็ตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2563 เนี่ยก็ได้วินิจฉัยเช่นเดียวกันนะครับว่า มรดกของนางมอ และนางนอมีกรรมสิทธิ์พิพาท คนละครึ่งนะครับเมื่อจำเลยที่1รับโอน มรดกของนางมอจำเลยที่1จึงได้กรรมสิทธิ์ในพิพาททั้ง4แปลงเพียงครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของนายนอนหนูนายนอนหนูตายต้องตกทอดแก่ทายาทนายนอนหนูก็คือ สามีของนาง นอนะครับนางมอนะครับนายนอนหนูเนี่ยก็เป็นสามีของนางมอม้านะครับอันนี้วิจัยเหมือนกันเลยมี2เรื่องเลยนะครับว่า ไปเปิดดูดีใน Google นะครับว่า ฎีกาที่ 1238/2563 เนี่ยก็วิจัยเช่นเดียวกันว่าจะต้องมีการแบ่งสินสมรสก่อนนะครับ ซึ่ง ในคลิปวิดีโอถ้าเคยพูดผิดไปเนี่ยต้องขออภัยเพราะว่าบางทีแนวคำพิพากษาของศาลนะครับก็ ในข้อกฎหมายเดียวกันอาจจะนะครับตีความหมายไม่เหมือนกันนะครับก็ต้อง ดูเป็นเคสเคสไปนะครับก็ในเบื้องต้นตอนนี้ก็ถือตามอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจะต้องมีการแบ่งนะครับสินสมรสก่อนแล้วค่อยมาแบ่งมรดกนะครับ ก็เป็นไปตามมาตรา 1625 วงเล็บ 1 ประกอบมาตรา 1635 วงเล็บ 1 นะครับก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับในตอนที่550เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ